ถ้าเราไม่ทิ้งบุญ บุญก็ไม่ทิ้งเรา สะสมบุญไว้เยอะๆ ให้เป็นสมบัติติดตัวแก่ชีวิต ตั้งธนาคารแห่งความดีเอาไว้ในใจ มีสติทุกความคิดและการกระทำ เราทำความดีทุกวัน เราก็ได้ทุกวัน สะสมมันไปเรื่อยๆ ต่อยอดให้ความดีนั้น สูงใหญ่ดังภูเขา ทำดีแม้ไม่มีใครเห็น ความดีนั้นก็จะติดตัวเรา โดยไม่ต้องถือต้องพก เมื่อเราไม่ละทิ้งความดีแล้ว บุญที่เราได้ทำติดต่อกันมา สักวันหนึ่ง อะไรที่มันยากก็จะพบทางออก อะไรที่ติดขัดก็จะราบรื่นขึ้นนะ การทำความดีไม่จำเป็นต้องใช้ปัจจัยหรือวัตถุใดๆ แค่การให้อภัยแก่กัน ลดความตระหนี่ในใจ เห็นดีเป็นชอบ เห็นผิดเป็นชั่ว แค่นี้เราก็ได้บุญแล้วนะ ทั้งยังส่งผลให้เราดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องอีกด้วย